รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สบายดี
สบายดี
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสบายดีนี่ลาวเอง รายการที่จะสอนภาษาลาว
กับคำศัพท์สุดว้าวและประโยคที่นำไปใช้ได้จริง
อาจารย์คะไว้ขอถามอาจารย์เลยดีกว่าว่าปกติเวลาอาจารย์ไปซื้อของแบบนี้ค่ะ
เจ้า
เวลาเห็นสินค้าหรือว่าของประเภทไหน แล้วอาจารย์จะแบบทนไม่ได้ต้องซื้อมาตุนซื้อมาไว้ที่บ้านมีไหมคะ
ต้องซื้อแม่นบ่น้องฝ้าย
เออ
สิ่งที่อาจารย์เห็นแล้วอาจารย์ทนบ่ได้ก็คือพวกเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน
อ
ในเฮือืนครัว
ม
เพราะว่าเป็นแม่บ้านแม่เฮือน
อืมเวลาหมดก็จะได้ไม่ลำบากโหดูคุ้มค่าแล้วก็ดูแบบดูใช้ประโยชน์ได้จริงเหมือนกันนะคะ
เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว แล้วน้องฝ้ายเดะซะนะ
เออ จริงๆฝ้ายเป็นประเภทแบบแพ้เครื่องเขียนค่ะอาจารย์
เอ้า สมพออาจารย์เห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ย
อุ๊ยอุตส่าห์ไม่บอกว่าของฝ้ายคือทั้งหมดนี้ขนมาให้อาจารย์ดูว่า
อะไรอาจารย์ก็ตกใจว่าพาด
อาจารย์มันน่ารักมุ้งมิงอ่ะ
เออ เข้ากับหน้าตาอาจารย์เนาะ
ได้อยู่เดี๋ยวหนูให้ใบนี้
<laughs>
คือเวลาเดินไปดูอาจารย์เจอปากกาสีเจอดินสอื
เจ้า อ ม
อาจารย์ดูสิแบบเนี้ย
ดูสิโอ้
จะไม่ซื้อได้ไงอ่ะ
ย เครื่องไซส์แต่ละอันนี่ อุ๊ย อันนี้มันอย่างนี้
ยางลบ
กินได้บ่โอ้ยโอ้ยตกใจเนาะ
ไม่ได้ค่ะ ยางลบ เออ
อาจารย์จะมีคำศัพท์มาสอน
อ๋อดีเลยจะได้เรียกกันเป็นภาษาลาวว่าแต่ละอย่างเรียกว่ายังไงแต่ว่าก่อนที่จะไปอาจารย์ฝ้ายแอบอยากรู้เหมือนกันว่าในเรื่องของระบบการศึกษาของประเทศลาวจริงๆแล้วเขามีเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง
เออ แม่นแล้ว แต่ว่าเฮาอย่าเฝ้าเล่าในช่วงนี้เถอะ
ใช่แล้วเราไปชมกันดีกว่าเลย
เนาะ ในไปชม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปชมในช่วง
เรื่องเล่าลาวเองค่ะ
ไปกันเลย
ตอนการศึกษาในประเทศลาวและเครื่องเขียน การศึกษาในประเทศลาวแบ่งจำนวนปีตามระดับชั้นได้ดังนี้ อนุบาล สาม ปี ชั้นประถม ห้า ปี มัธยม เจ็ด ปี และปริญญาตรี สี่ ปี รวมกันทั้งหมด สิบเก้า ปี ในส่วนของอุปกรณ์การเรียนการสอนนั้น ในภาษาลาวมีหลายคำที่เรียกแตกต่างไปจากภาษาไทย เช่น หนังสือภาษาลาวเรียกว่าปึ้มอ่าน ดังนั้นสมุดวาดรูปจะเรียกว่าปึ้มแต้มฮูป เพราะปึ้มแปลว่าสมุด ตำรา หนังสือ นั่นเองค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบการศึกษาของประเทศลาวมาฝากกันนั่นเองค่ะแต่คราวนี้ฝ้ายอยากรู้มากๆแล้วว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรบ้าง
เจ้า เจ้า อืม
เริ่มจากอย่างแรกเลยกระดาษค่ะอาจารย์อ่า
กระดาษ ในภาษาลาวเนาะ จริงๆมันหลายขนาดเลยเนาะแต่ว่าก็โชคดีเนาะที่มีอันที่อาจารย์มักใช้ตลอดคือนี่แหละ
อ่า ค่ะ เป็นกระดาษ เอ สี่ ทั่วไปแบบนี้นี่แหละ
อ่า ภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นว่า เจีย
เจีย
เออ
คำเดียวสั้นๆแบบนี้เลยเหรอคะ
สั้นๆสระเอจอจอก
เจีย จออะไรนะคะ
จอจอก
จอจอกก็คือจอจาน <laughs> ไม่โท
<laughs> ไม่โท ยอยุง
ยอยุง
เออ
ก็คือยอยักษ์เหรอคะ
อ่าอ่านว่าเจีย
เจีย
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 เจียคือกระดาษ
เจีย แต่ถ้าเจียภาษาจีนนี่กินเลย
<laughs> เจ้าแม่นแล้วแล้ว
เออแต่เรียกว่าเจีย
เจีย อันนี้เพิ่นเอิ้นเจียธรรมดาเนาะหรือว่าเจีย
เจีย แล้วมีเจีย
เอ ซี
อ๋อ เจีย เอ ซี กระดาษ เอ สี่อืม
แม่นแล้วมันมีเจียอีกประเภทหนึ่งน้องๆ
อะไรคะ
สมมติว่าเวลาเขากินอย่างละมันที่มันเปื้อนเปื้อนซบ อันนี้ซบเนาะซบ
เปื้อนปาก
อ่าเขาก็เอาเจียเอาเจียมาเซ็ต
อืม กระดาษทิชชู่อย่างนี้เหรอคะ
ทิชชู่เพิ่นเพิ่นก็จะเอิ้นว่าเจียเซ็ตซบ
อ๋อ
<laughs> งงงงงง
เจีย เซ็ต
<laughs> เจ้า
ซบ
เออ เจียเซ็ตซบ อันนี้คือซบเป็นบอที่อาจารย์บอก
คือริมฝีปากอืม
อ่า เจียคือกระดาษเป็นบอเซ็ตก็คือเซ็ตเอามารวมเข้ากันคือ
ค่ะ อ่า
เจียเซ็ตซบ
โอเค คือกระดาษเช็ดปาก
<laughs>
จำแล้วก็นำไปใช้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้า
<laughs> เออ
เนาะ
เออ ว้าว ความรู้ใหม่ไปต่ออยากรู้ต่อแล้วค่ะอาจารย์ต่อไป
ว้าวอีหลี เจ้าเอาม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 า
อ่า อันนี้ก่อนละกันนะ
เจ้า
ปากกา ไม่
ปากกาบอลองเขียนเบิ้งบอลองเขียนเบิ้ง
ดินสอ
อ่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตจำผิด ก็อาจารย์ดูออกเหรอคืออะไร
เอาอาจารย์เห็นหัวมันป้อนออกมานี่นะ
อ่ะ อันนี้ดินสอ แต่เป็นประเภทดินสอกด
เออ ดินสอกด
มันมีดินสอไม้ ดินสอกด เรียกต่างกันไหมคะ
เออ จริงๆเนาะดินสอภาษาลาวนี่
อืม อืม
คือเขาเจ้าเอิ้นว่าสอดำ
สอดำ
เออสอดำ
สอดำ
แม่นแหละบางคนเอิ้นสออย่างเดียวก็ได้
สออย่างเดียวก็คือดินสอ
แม่นแล้ว
แล้วถ้าเป็นดินสอกดอะคะ ก็เหมือนกัน
ก็ก็สอดำคือกัน
อ๋อ
จะกดค่อยจะบ่กดค่อยจะกดก็แล้วแต่เจ้าบ่อยากกด
ก็แล้วแต่จะกดไม่กดก็แล้วแต่ <laughs>
เออ เออ ให้เจ้าไปแล้วเจ้าก็กดก็กด
เออ ก็เรียกว่า
<laughs> เจ้า
เรียกว่าสอดำ โอเค
เจ้า
นี่คือดินสอ
<laughs> เจ้า
แล้วถ้าปากกาที่เป็นปากกาลูกลื่นอย่างเงี้ยคะ
ลูกลื่นบ่
อ่ะอ่ะใช่ใช่
เขียนไปแล้วมันอื
ปากกาลูกลื่นอืม
มลื่นไปแบบนี้บ่
ใช่ค่ะ
ภาษาลาวเอิ้นบิ๊กมอน <laughs> เบิ่งหน้าอาจารย์ดูท่านผู้ชมอยู่ในทีวีโทรทัศน์
ขออีกทีค่ะอาจารย์
บิ๊กมอน
บิ๊กมอน
บิ๊ก
บิ๊ก
มอน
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 มอนแปลว่าลื่น
อ๋อ มอน แปลว่าเลื่อนแสดงว่าบิ๊กแปลว่าปากกา
แมน
บิ๊กสั้นๆแบบนี้เลยเหรอคะ
บิ๊กคือปากกา
บิ๊กมอน
บางคนเอิ้นปากกา
อ๋อปากกาก็ได้เหมือนกัน
ได้คือกัน แต่ส่วนหลายจะเอิ้นบิ๊ก
ค่ะ บิ๊ก
เออบิ๊กดำบิ๊กแดง
ก็คือปากกา ปากกาดำปากกาแดงหูมาเรียกบ้านเรานี่
แม่นแล้ว อุ้ย
อีกอย่างเลยนะคะ
บอแมนบอแมน
เออ <laughs> เราจะไม่ยุ่ง
อาจารย์ตกใจ
ไปต่อดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม
นอกเหนือจากปากกากันแล้ว ดินสอกันแล้ว
เจ้า
มีมีดินสอก็ต้องมีอันนี้
ติบกิบ
ไม่ใช่กิฟต์
นะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่โดนัทแต่อย่างใด แต่คือยางลบ
ยางลบ
อืม
มันบ่หอมเนาะ
ก็มีกลิ่น อาจารย์ไม่ได้กลิ่นเหรอคะอาจารย์ไม่ได้กลิ่น
ฮะ สงสัยดังเป็นลิศดวง
<laughs> ดังจะเป็นลิขิตดวงได้ยังไง ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยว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 ค่อยไปเว้าในตอนต่อไป
อะ ได้เลยค่ะ
อ่ะฮะ
ยางลบ ภาษาลาวพูดว่าไงคะ
ยางลบ ภาษาลาวว่าว่ายางลึบ
ไม่ลบเหรอ
<laughs> บ่
แต่
ลึบ
อย่างลึบ
ลึบ
อย่างลึบ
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 อ่าเป็นอย่างที่เปื้อนๆนี่เฮาลึบออกเฮาลึบออก
เออ ก็คือลบเนี่ย ลบ ลบ ลบออก
อ่า
อ่า
อู้ใส่ได้อีหลีได้นี่น้อง
ใช้ได้จริง เห็นแบบนี้น่ารัก แต่บอกแล้วไม่กล้าใช้
โอ้
ซื้อมาเก็บค่ะ ยางลบไปแล้ว
อ่ะ
ถามเป็นความรู้นิดนึงว่าเด็กๆที่ประเทศลาวหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้
เจ้า อืม
ชอบในการทำงานคราฟต์งานฝีมืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เจ้า ส่วนหลายเนาะเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ประเทศลาวก็เจ้าเปิดกว้างในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
เนาะเรื่องการแบบมีเพิ่มเติมเรื่องการเรียนเพิ่ม
ค่ะ
เรียนเพิ่มคือติวเรียนพิเศษสินะก็หลายสถาบันการสอนนี่ก็หลาย
อื
ดังนั้นแล้วคนลาวก็มักไปเรียนคือกัน
ม ค่ะ
เออเช่นว่าเรียนเรียนแต้มรูปประมาณนี้
แต้มฮูปคืออะไรคะ
แต้มรูปเอออกขออนุญาตท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
แต้มรูป
แต้มฮูป
เออแต้มแปล้ว่าสมมติน้องฝ้ายอยู่นี่อาจารย์เอาเอาเจียมาแต้มน้องฝ้ายเป็นคนอุ้ยงาม
แต ม วาดรูป
เอ
อ๋อ
อ
อ๋อ เรียกว่าแต้มฮูป
แม่นแล้ว
อืมเรียกได้ว่ามีสถาบันต่างๆที่เปิดสอนในเรื่องของแบบฝีมือต่างๆ
เจ้า แม่นแล้ว
วาดรูป สอนพิเศษ
แม่น
เยอะเหมือนกัน
เฮาก็ใช้คือกัน
อ่า
เมื่อกี้แต้มรูปเนาะ
ค่ะ
อันนี้น่ะ
แต่งหน้า
บอที่ที่นี่นะนี่นะ
วาดคิ้วเขียนคิ้ว
เออ เขียนคิ้วแม่นบ่ภาษาลาวเอิ้นว่า
ค่ะ อ่า
เอิ้นว่า
เออ ไม่ต้องยักคิ้วก็ได้ค่ะอาจารย์
<laughs> ภาษาลาวเอิ้นว่าแต้มคิ้ว
ค่ะ อ๋อ แต้มคิ้ว
เมื่อกี้แต้มรูปแล้วแม่นบ่
งั้นแสดงว่าคือการวาด การแต้มคือการวาดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แม่นแล้วเป็นศิลปะได้น้องฝ้ายเบิ่งคิ้วอาจารย์นี่
ถึงว่าวันนี้คิ้วสวยเลยอันนี้วาดเองไหมคะ
เออ บ่ <laughs> ถ้าวาดเองคือที่จำพี่แหละ
<laughs> ถ้าวาดเองสวยกว่านี้
<laughs> เจ้า
เทปหน้า เทปหน้า ฝ้ายขอให้วาดเองแล้วกัน
เจ้า ได้ได้ได้
ได้เลยค่ะ อ่ะ ไปต่อดีกว่า ต่อไปสิ่งที่เด็กๆต้องใช้ ไม้บรรทัดค่ะอาจารย์เอาไว้วัดเอาไว้แบบวาดเส้นต่างๆ
ไม้บรรทัด อ๋อ
ไม้บรรทัดเรียกว่าอะไรคะ
ไม้บรรทัด อ๋อภาษาลาวเอิ้นคือกันน้องบ่มีอันเปลี่ยนภาษาลาวเอิ้นว่าไม้
อืม ค่ะ ไม้
เฮาต้องไอ
ไม้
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 บัน
บัน
ทัด
ทัด
เออ
พูดเต็มกันว่า
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
เออ
ก็คือไม้บรรทัด
อาจารย์ว่าน้องฝ้ายยิ่งเว้ายิ่งคือ
ได้เนาะ
ได้อีหลี
เออ ได้อีหลีได้เป็นสะใภ้แน่นอน <laughs> ไม้บรรทัดผ่านไปต่อไปสิ่งที่เด็กๆชอบเหลือเกินคือสีค่ะ
<laughs> เจ้า อ่ะ เจ้าเจ้า อืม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 
สีไม้สีเทียนสีอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าขอคำว่าสีก่อนค่ะอาจารย์
อืม สี
อืม
ภาษาลาวเอิ้นว่าสอสี
สอสี
เขาต้องมีสอได้
ทำไมอะคะ
เอามันเป็นดินสอแม่นบ่เป็นแบบสอ
อ๋อ เป็นแบบที่เป็นไส้อะนะ
แม่นแต่ถ้าสีธรรมดานี่
อ่ะจึงเรียกว่า ค่ะ
คือสีทาบ้านสีทาเฮือนได้ถ้าเราไปเอิ้นผิดนะ
อ๋อ ฉะนั้นพูดว่าสีเฉยๆไม่ได้
บ่ได้
ต้องสอส
สีแม่นถูกต้อง
ี เข้าใจง่ายเนอะ
เอ
เออ
ออุ้ยเราต้องมาแบบนี้
โอเค
จึงจะเข้าใจ
ได้เลยเคลียร์ชัดนะคุณผู้ชมว่าจะเรียกสีคือแบบนี้
แม่นแล้ว เจ้า
สีที่เราเห็นทาสีทั่วไปแต่ถ้าจะหมายถึงดินสอสีคือ
แม่นแล้ว สอสี
สอสี
เออ
โอ้โห เคลียร์ชัดเจนมาก
บ่แม่นธรรมดาภาษาลาวนี่
เออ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 ได้เลยค่ะ
อืม
งั้นเราไปต่อกัน เอาตามที่แบบฝ้ายเห็นตามนี้ด้วยแล้วกันเนาะ
เจ้า อลังการขนาดเลย
อ่ะได้เลยได้เลยไปต่อ อย่างปากกา ปากกาสี หรือปากกาเมจิกแบบเนี้ย
ปากกาสี ขีดเบิ่งดูมันเป็นสีหยังฮะ
เออ เนี่ยมันเป็นสีต่างๆ
อ๋อปากกาสี
ตามที่เราเห็นเลยจะเป็นสีเหลือง สีชมพู
อันนี้ใหม่เลยเนาะ
ใดๆ
ขอทีมงานก็ได้ติบ่นี้นะ
อันนี้ของหนูไงบอกแล้วเออ
โอ้ย ยิ่งขอให้ได้ง่ายนี่
ได้เลยไฟให้ อ่ะ <laughs>
<laughs> เนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่า เฟิร์ส <laughs> งงงงงง <laughs> ภาษาลาวเฟิร์ส
ขออีกทีค่ะขออีกที เฟิร์ส
เฟิร์ส
สั้นๆคำเดียวเลยเหรอะคะ
แมน
เฟิร์ส
บิ๊กเฟิร์สก็ได้
อ๋อ ปากกาสีเพราะว่าบิ๊กแปลว่าปากกา
แม่นแล้ว อืมเฟิร์สก็คือมันเป็นสีที่มันเป็นสีแบบเนี้ย
อ๋อ
เนาะ ดังนั้นแล้วคนลาวก็จะจะเอิ้นเป็นแบบนี้ แล้วการที่เขียนกระดานน่ะ
เออเออเออ
เขียนกระดานน่ะ
อืมอืมอืมโอเค
เนาะ
เคลียร์มาก
เออ
งั้นไปต่อ
ไปไปไป
ปากกาใดๆ ถ้าเครื่องเขียนแล้วอ๋อสิ่งหนึ่งต้องมีต้องใช้เหมือนกันแม่ค้าใช้กันเยอะ
เจ้า ไม่ยัง
เครื่องคิดเลข จิ้มจิ้มจิ้มคิดเงินคิดเงินลูกค้าทอนเงินยังไง เรียกว่าอะไรคะ
ฮะ <laughs> เอา
เรียกว่าอะไร ทำไมดูอินน่ะ ขายของออนไลน์ได้เหรอคะ <laughs> ดูจิ้มคล่องเลย
<laughs> บอแมน
อ๋อ
อันนั้นคิดคิดเกต
อ๋อคิดเกรดเด็ก
เออเป็นครูเด็เป็นครู
นี่คิดไปอีกแบบหนึ่งเลยเออ
เป็นครูเด็คิดเกตลูกศิษย์เนาะ
ค่ะ ต้องใช้เครื่องคิดเลขเรียกว่าอะไรคะ
เจ้า เครื่องคิดเลขแม่นบ่ภาษาลาวเอิ้นว่าจักคิดไล <laughs> อีกแล้วน้องฝ่าย อาจารย์มาเอาอีกหอบหนึ่งเนาะ
ขออีกที ได้ค่ะ
อีกหอบหนึ่งเด้อท่านผู้ชม จักคิดไล
จักคิดไล
เออ
เลขคือไลอย่างนี้เหรอคะ
ไลไล
ไล
ไลก็คือคิด คิดมาเท่าไหร่
อ๋อไลแปลว่าคิด
เอออย่างสมมุติว่าเขาไปกินข้าวที่ห้านอาหาร
ร้านอาหาร
เขาบอกแม่ค้า
อืม
คิดเงินให้หน่อย
ค่ะ
แม่นบ่ภาษาไทย
ใช่ใช่ใช่เวลาเรียกคิดเงิน
ภาษาลาว แม่ค้าไล่เงินให้แด่เจ้า
แต่ว่าทั้งหมดนี้อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกคำศัพท์ต่างๆ นั่นเองไม่พอรายการเราต้องจัดเต็ม
เจ้า เออ เฮาม่วนเกินไป
เดี๋ยวเราไปคุยกัน
ในช่วงประโยค
ในช่วงสนทนาภาษาลาวค่ะ
ไปกันเลย
มาค่ะในช่วงนี้ให้อาจารย์สอนเป็นรูปประโยคเลยดีกว่า ว่าถ้าจะพูดยาวๆแบบนี้เกี่ยวกับเครื่องเขียนพูดยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ เจ้า กับเครื่องเขียนแม่นบ่
อืม
สมมุติสมมุติว่าเนาะในภาษาลาว สมมุติว่าเฮาสิเว้าเกี่ยวกับอุปกรณ์การใช้ในการเครื่องเขียนเนาะเครื่องเขียนเนาะภาษาลาวก็จะบอกว่าค่อยได้กะเกียม
ค่ะ ค่อยได้กะเกียม
อ่า
กะเกียมคือ
กะเกียมคือจัดเตรียมเตรียม
อ๋อเตรียมเตรียมโอเคค่ะ
อ่า ค่อยได้กะเกียมไม้บรรทัด
ค่อยได้กะเกียมไม้บรรทัด
มีดตัด
มีดตัด
อืม
มีดตัดคือ มีด
แงบแงบแงบ
กรรไกรเหรอคะอ๋อ
แม่น
มีดตัดคือกรรไกร
เออ
อา
และกาวเพื่อเฮ็ดงานหัตถกรรม
และกาวก็คือกาว
อ่าเพื่อเฮ็ดงานหัตถกรรม
เอ่อ เพื่อเฮ็ดงานหัตถกรรมเพื่อทำงานหัตถกรรม
อืม แม่นแล้ว
อ๋อ เตรียมไม้บรรทัดเตรียมกรรไกร
เออ มีดตัด
เออ และก็กาว
เพื่อ
เพื่อเฮ็ดงานหัตถกรรม
หัตถกรรม
อืม
นั่นเองเนาะดังนั้นแล้ว อันนี้คือก็คือเป็นประโยคง่ายๆเนาะ ก็คือข้อยได้กะเกียมไม้บรรทัด
ค่ะ ค่ะ
และมีดตัดเนาะ เออ ข้อยได้กะเกียมไม้บรรทัด มีดตัด
อืม
และกาวเพื่อเฮ็ดงานหัตถกรรม
ค่ะ อา แค่นี้ก็เป็นประโยคในการบอกเล่าได้แล้วขออีก
อืม เจ้า
ขออีกค่ะอาจารย์อืม
ขออีกเนาะ ขออีกเนาะ หมู่ของข้อย
หมู่ของข้อย เพื่อนของฉัน
อ่า
อา
ยืมบิ๊ก
ยืมบิก ยืมปากกา
อ่า และปึ้มเขียน
ฮะ
อีกแล้ว
อะไรปึ้มคะอาจารย์
<laughs> ปึ้ม เบิ่งศพเด้อน้องฝ้าย
เบิ่งศพก็คือดูปากอา
ศพคืออ่า ปึ้ม
ปึ้ม
ปึ้มคือสมุด
อ๋อ
เออ
ปึ้มเขียนสมุดเขียน
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
อ้อ
เออ เพื่อนของข้อย
เพื่อนของข้อย
ยืมปึ้ม
ยืมปึ้ม
อ่าเมื่อกี้บ่แม่นยืมปึ้ม ยืมบิ๊ก
ยืมบิก
และปึ้ม
และปึ้ม
ของข้อย
ของข้อย
อ่า
อ่า เพื่อนของเรานะคะ ยืมตัวปากกาแล้วก็สมุดเขียนของฉัน
อ่า เจ้า แม่นแล้ว
อ๋อ เออ ความรู้อีกหนึ่งคำอะ
เออ อันนี้ก็คือเป็นประโยคง่ายๆ
อา แต่ก็เป็นการหยิบคำศัพท์ที่อาจารย์สอนเมื่อตะกี้นี่แหละมาใส่ในรูปประโยคต่างๆนั่นเองนะคะเพื่อเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมโดยเฉพาะน้องๆที่ได้ดูอยู่ฟังอยู่
เจ้า เจ้า เออ เจ้า เออ
เผื่อจะได้นำไปสอนเพื่อนที่โรงเรียนก็ได้นะ
แม่นแล้ว
เพราะว่าน่ารักดีเป็นภาษาที่น่ารักนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ย้อนหลังค่ะ
เจ้า
ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นั่นเองนะคะ หรือว่าครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องห้ามพลาดรายการเราเลย แต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์
เจ้า สิฟ้าวไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียนไปสอนหนังสือนะ <laughs> โอเค
แม่น <laughs> แม่นแล้ว
สำหรับวันนี้สบายด
สบายดีี